สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะปามาแปลงต้มส้มป่าในหน้าที่ปลายนะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก็มาโกกปลานะครับสารภาพนะครับหูขิงจ้าปะหน่อยปลาอยู่ในช่องฟีดอยู่ครับแข็งเกิกเด้ออ่ะ <laughs> ผมโกกมันนึงแข็งๆเนี่ยนะเดี๋ยวเขาตึงไปต้มมันตึงหน่อยเชื่อผมกันนะครับผมถ้าเราโกกปลาแล้วนะครับผมเขาก็จะมาแปลงหอมแดงนะครับผมพาเป็นโบโลโคคากเปาะนะครับบ่ต้องมันงามพอมากินนะมันจะไปโชว์นะครับผมต่อไปก็จะเป็นข่านะครับผมข่ามีตะไดกับใจต้านนะครับผมบ้านผมมีน้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับเนาะใจเปียต้นมันบ่แต่กะนะครับเนาะต่อไปก็จะเป็นจักไคร้นะครับผมกกเป็นบาลีนตีนตอนนะครับผมแล้วก็มีดโตเข้าไปปั๊บนะครับผมแล้วละเนาะลักเป็นเบือส้มนะครับผมพาเกิ้งพากลางกระเปาะตั้งน้ำมันฮ้อนนะครับผมใส่ข่าขมิ้นนะครับผมจะไคร้นะครับหอมแดงนะครับใส่เกลือเหี่ยน้อยนะครับถ้ามันเดือดแต่ๆแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปนะครับใส่ปลาบ่ต้องไปกลนมันอย่างนักนะครับผมถ้าปลาเริ่มสุกก็ใส่เบือส้มนะครับผมปรุงรสด้วยกะปิผมปรุงรสแต่รุนแดงเกี๊ยวเมี่ยงนะครับแล้วก็ใส่พริกลงไปนะครับไข่มักส้มบ้านผมมียอดบะกอกเลยใส่ยอดบะกอกแค่น้อยนะครับเนาะสุดท้ายเขาก็พุกด้วยนี่เลยนะครับหอมป้อมนะครับผมแล้วก็ใบบะคูดนะก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับผมต่อไปก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับก็จะมาตักใส่ถ้วยนะครับเนาะแล้วเราก็จะเอาหอมป้อมนะครับผมหอมป้อมเปอร์นะครับเอามาโรยแหมรอบแล้วก็บีบมะนาวใส่นะครับผมแค่นี้แหละครับก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับผมถึงเวลาสมควรไป everybody ยอก <laughs> อย่างคือสวัสดีครับผมปากันยามดึกนะจ้ากับเมนูวันนี้นะครับผมกะเพราหมูรวนนะครับเป็นเมนูง่ายๆนะครับบ่เน้นยากนะครับเน้นจอบพยากและจากไปนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราก็จะเอาพริกเอามาสับปั๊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 บเหี่ยวฟื้นนะครับ <laughs> แล้วก็หอมเตรียมนะครับสับปั๊บปั๊บปั๊บเหี่ยวฟื้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เนี่ยหมูสับสับปั๊บปั๊บปั๊บเหี่ยวฟื้นเหมือนกันนะครับผม <laughs> นะครับแล้วก็หอมเตรียมกับพริกมาคั่วนะครับคั่วหอมนะครับหอมไปสามบ้านแปดบ้านบนอาจามฮัดเชยฮัดเชยนะครับเติมน้ำเหี่ยหน่อยนะครับผมแล้วก็เอาหมูที่เราสับไว้จะเอาลงไปคั่วนะครับคั่วมันแห้งเลยนะครับผมคั่วจนมันแห้งปะนะครับถ้ามันไม่แห้งมันก็บ่ได้เติมมันจะบะลามนะครับถ้ามันแห้งแล้วนะครับผมเราก็จะปรุงเนี่ยน้ำปลานะครับผมปรุงซอสปลาเขียวให้หน่อยนะครับผมรสตะนุแดงเกี๊ยวเมี่ยงนี่หน่อยนะครับแค่นี้ครับแล้วละแล้วก็ใส่ใบกะเพราจบนะครับผมเขาลืมไปได้เลยนี่เลยนะครับผมคือไข่ดาวนะจ๊ะอันนี้เป็นไข่แฝดนะครับตอกเตื้อเดียวได้สองแกนนะครับผมถือว่าได้แล้วเปาะนะครับแล้วเราก็จัดจานใส่ใบตุนสวยงามของเรานะครับเอากะเพราได้แปลงวัตกี้ราดลงไปนะครับผมราดแถมหน่อยนะครับกลัวบะอิ่ม <laughs> นะครับผมแล้วก็ไข่ดาวลงไปนะครับผมอ่ะถึงเวลาสมควรนะครับ everybody ยอก <laughs> คือขนาด